ก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านเนาะตอนนี้อาตมาก็ได้ถ่ายภาพ กระบวนการปรับพื้นที่ ปรับดินที่เราถมไว้เพื่อจะสร้างเมรุ ในวัดภูหินตัดของเรา วันนี้ก็ใช้รถไถ จาก คุณพ่อโดดเนาะมาช่วยในการปรับพื้นที่ ปรับดินที่เราถมไว้บริเวณนี้ประมาณแปดสิบรถ เพื่อจะใช้ทำเมรุของวัดเรา ตอนนี้เราได้คุยกันแล้วเรื่องช่างเราได้แล้ว เรื่องราคาเราตกลงต่อรองกันแล้ว ตอนนี้คือปรับที่ แล้ววันที่ วันที่แปดเราก็จะได้ทำการบวงสรวงตั้งศาลพระภูมิตั้งศาลเพียงตาขึ้นเพื่อ ตั้งพระภูมิในวัด ย้าย พระธรณี แล้วเราก็จะได้ ลง มุมหิน กาลศิลาเพราะเพื่อกันเพศภัยต่างๆเราก็จะได้ทำพิธีในวันที่แปดเราจะถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งแต่ตอนนี้กระบวนการที่เราจะปรับดิน ให้ญาติโยมได้เห็น ว่าเราเริ่มแล้วกระบวนการเราเริ่มแล้วเมื่อมีการก่อสร้างมีการสั่งเหล็กสั่งอุปกรณ์เข้ามาเราก็จะได้ถ่ายภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ญาติโยมได้เห็นกระบวนการสร้างว่าเรากำลังจะเริ่ม เราได้วันเวลาช่างสถานที่ และก็กระบวนการตั้งศาล เพื่อจะทำให้มันเร็วที่สุด ก็ขอเจริญพรขอบคุณขอบอกขอบใจ ทุกเจ้าภาพทุก สายทานศรัทธาที่หลั่งไหลมาวัดภูหินตัด เราก็ จะได้สร้างและกระบวนการเราก็จะได้สามารถที่จะแจ้งชี้แจงให้กับญาติโยมศรัทธาญาติโยมต่างๆได้เห็นกระบวนการของเราด้วย ก็ ยังไงก็ การระดมทุนอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้บอกทางศรัทธาญาติโยมต่างๆออกไป ทั้งทั่วประเทศทั้งทั่วโลกแหละใครจะร่วมทำบุญสร้างสาธารณประโยชน์คือสร้างเมรุ เพื่อจะสลายสรีระสังขารญาติโยมที่ท่านทำกาละไปเนาะ ที่วัดของเรา ก็ ยังไงก็อาตมาก็เป็นตัวแทนของสงฆ์ ของวัดภูหินตัดเราก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจ ในน้ำจิตน้ำใจไมตรีจิตที่เป็นสาธารณกุศลของทุกท่าน ก็ ขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ ท่านใดศรัทธาท่านใดได้ร่วมทำบุญแล้วก็ขอให้จงมั่งมีสีสุขคิดหวังสิ่งใดประกอบด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สำเร็จจงทุกประการด้วยอานุภาพแห่งบุญญาฤทธิ์ที่ท่านทำด้วยอานุภาพแห่ง บุญญาทานที่ท่านทำจงสำเร็จจงสำเร็จจงทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ